โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ ข่าวสารของประเทศจีนในช่วงนี้ที่กำลังจะมาแรง ก็คือหัวข้อชวนคิดของวันนี้นะคะ ตลาดออนไลน์จีนค่ะ รู้ไหมว่าตลาดออนไลน์จีนกำลังทะยานสู่อันดับหนึ่งของโลกนะคะ เมื่อเอ่ยชื่อถึงคำว่าประเทศจีน ก็เป็นประเทศหนึ่งในโลกนะคะ ที่ควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีทีเดียว จากความพยายามของรัฐบาลและการร่วมมืออย่างแข็งขันจากภาคเอกชน ภาคประชาชน การปรับนโยบายด้านเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ทำให้ณปัจจุบันการใช้ชีวิตและกิจกรรมทางเศรษฐกิจในจีนกลับมาเกือบปกติแล้วนะคะ เรียกว่าเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว การใช้ชีวิตแบบปกติใหม่เป็นสิ่งที่ยังดำเนินอยู่นะคะ เช่นเรื่องการใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ การสแกนการลงทะเบียน และแสดง Health Code สถานที่ทุกที่ที่เดินทางไป สถานที่ท่องเที่ยวก็ใช้วิธีการนัดหมายออนไลน์ล่วงหน้า เหล่านี้เป็นต้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับภาวะของการระบาดโควิด สิบเก้า ที่ต้องมีเรื่องของการใช้ชีวิตในแบบปกติใหม่นั่นเองค่ะ สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็จะเป็นตัวหนึ่งนะคะ ที่เร่งการเติบโตของธุรกิจอีคอมเมิร์ซในประเทศจีนมากขึ้น กิจกรรมทางเศรษฐกิจจากออฟไลน์ก็ได้เปลี่ยนไปสู่บนออนไลน์มากขึ้นนะคะ จีนเป็นตลาดที่มีความพร้อมและมีศักยภาพอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนการเกิดขึ้นของโควิด สิบเก้า แล้ว ดังนั้นตลาดอีคอมเมิร์ซของจีนก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสี่ หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ ตามสถิติในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ภาคอีคอมเมิร์ซเป็นการซื้อขายออนไลน์จีน มีขนาดใหญ่กว่าตลาดสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ ใหญ่กว่าถึง สาม เท่าทีเดียว ในปี สองพันยี่สิบ การใช้จ่ายด้านอีคอมเมิร์ซของตลาดจีน ด้านเสื้อผ้าและแฟชั่น คิดเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อาหารและของใช้ส่วนตัว สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ งานอดิเรก และของเล่นสำหรับเด็ก ยี่สิบสามจุ สามเปอร์เซ็นต์ การกักตัวในบ้านของประชาชนชาวจีนในช่วงโควิด ทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคได้เปลี่ยนไปนะคะ มีการบริโภคอาหารสดที่ซื้อทางออนไลน์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทีเดียว โดยไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบ การเพิ่มขึ้นของยอดขายในภาคอาหารออนไลน์ มียอดถึง สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มของผู้บริโภคในประเทศจีนยุคใหม่ให้ความสำคัญกับคุณภาพของอาหารมากขึ้นด้วยนะคะ เรามาดูเทรนด์หลักของอีคอมเมิร์ซในประเทศจีนกันนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าจะมีเทรนด์อะไรบ้าง เทรนด์แรกนะคะ อีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนของจีนที่แต่ละปีเติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็ว อาจจะเป็นเพราะว่าเกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยิ่งเป็นตัวกระตุ้นการเติบโตการค้าออนไลน์ในต่างประเทศเข้าไปด้วยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้น การเข้าซื้อกิจการคาร่าของอาลีบาบาในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็นำไปสู่การควบรวมกิจการในส่วนนี้ คาร่าได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมอร์ ทั้งนี้คาร่าเป็นผู้ให้บริการเว็บอีคอมเมิร์ซที่ขายสินค้านำเข้าเป็นหลัก และฮิตในกลุ่มผู้บริโภคจีนค่ะ มาดูเทรนด์ที่สองนะคะ อีคอมเมิร์ซในจีนพัฒนาได้รวดเร็ว ขึ้นด้วยกลยุทธ์ช่องทางการขายปลีกแบบรอบด้าน ที่เรียกว่า Omni-Channel Retailing เป็นการเข้าถึงข้อมูลที่ผู้ซื้ออย่างรอบด้านนะคะ ในทุกช่องทางการขายปลีก ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ขณะนี้ผู้ค้าส่วนมากใช้ระบบคลังข้อมูลผู้ใช้ด้วยวิธีการลงทะเบียนสมาชิกออนไลน์ และการเก็บข้อมูลจากการติดตามมินิโปรแกรมของผู้ซื้อ กลยุทธ์นี้นะคะ มีจุดมุ่งหมายเพื่อการปรับปรุงประสบการณ์ของผู้ใช้ และเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้ามากยิ่งขึ้น จีนเป็นผู้นำด้านกลยุทธ์ด้านนี้ในปัจจุบันอยู่แล้วนะคะ ที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาเป็นผู้ช่วยขาย และก็มาคอยแนะนำสินค้าที่เหมาะกับลูกค้าเป้าหมาย เทรนด์ที่สามนะคะ เมืองชั้นสามชั้นสี่ของจีน ได้กลายเป็นคลื่นใหม่ที่ขับเคลื่อนอีคอมเมิร์ซในประเทศ การเติบโตทั้งในการขายและการใช้จ่ายในกลุ่มเมืองชั้นสาม ชั้นสี่ของจีน เมืองกลุ่มนี้นะคะ ถือว่ายังมีค่าครองชีพต่ำ รายได้ของครอบครัวอาจจะไม่มากนัก แต่มีความต้องการในการบริโภคอยู่มาก มีการเชื่อมต่อดิจิตอลและอินเทอร์เน็ตมากขึ้น ทำให้คนชนบทมีความกระตือรือร้นที่จะซื้อของมากยิ่งขึ้น ผินตัวตัวเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวกับช้อปปิ้งออนไลน์ที่เจาะกลุ่มเมืองชั้นรองรอง ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคนี้ เทรนด์ที่สี่นะคะ การตลาดของ เค โอ ซี เค โอ ซี นี่คือชื่อย่อนะคะ คำเต็มก็คือ Key Opinion Customer ของจีนนั้นยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องและอย่างแข็งขันนะคะ การตลาดของ เค โอ ซี ก็คือผู้บริโภคทั่วไปที่ใช้แบรนด์ผลิตภัณฑ์ แล้วนำมารีวิวผ่านโซเชียลมีเดียเป็นประจำ จนมีฐานผู้ติดตามจำนวนหนึ่ง การตลาดแบบนี้ล่ะค่ะ ที่เรียกว่า เค โอ ซี ได้รับการยอมรับและสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์สินค้าได้มากกว่า อย่างเสี่ยวหงชูของจีนนะคะ ก็เป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่มี เค โอ ซี จำนวนมาก มีผู้ใช้รายย่อยใครก็ได้นะคะ สามารถมาสร้างบัญชี สร้างบล็อกของตัวเองได้ ถ้าทำได้ดีๆ มีคนติดตามมาก ก็สามารถสร้างเป็นธุรกิจขึ้นมาได้นะคะ เทรนด์ที่ห้าค่ะ สตรีมมิ่งสดและวิดีโอสั้น ก็กลายเป็นเทรนด์ใหม่มาแรงของจีนเช่นกันนะคะ ยิ่งในยุคหลังโควิด สิบเก้า ยังพัฒนาอยู่ไม่หยุด ก็จะมีลูกเล่น มีความหลากหลายขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันชาวจีนส่วนมากกว่า สามร้อย ล้านคนนะคะ เป็นผู้ใช้แอปวิดีโอสั้นและสตรีมมิ่งสดอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในเขตเมืองหลวง และเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า สามสิบห้า ปีนะคะ มีแนวโน้มที่จะใช้สื่อประเภทนี้มากขึ้น ปัจจัยหลักก็คือว่าเป็นการนำเสนอเนื้อหาในรูปแบบวิดีโอที่ไม่ยาวมากนัก เพราะมีเสียงเอฟเฟกต์และเนื้อหาที่น่าสนใจ ก็จะมีคนชอบดูมากกว่าชอบอ่านนั่นเองค่ะ ความรู้สึกว่าจะกลัวตกยุคของคนรุ่นใหม่ ทำให้ใครๆก็ต้องมาติดตามอยู่เสมอ ผู้ดูหรือผู้ซื้อก็ชอบการพูดคุยไปมาสดกับผู้แสดงด้วยนะคะ หรือผู้ขายมากกว่าการส่งข้อความทิ้งไว้ด้วยนะคะ เทรนด์ที่หกนะคะ การซื้อแบบกลุ่มเพื่อให้ผู้ซื้อได้ราคาของที่ถูกกว่า ผู้ขายขายได้ปริมาณมากกว่าด้วยนะคะ ฟังก์ชันการซื้อขายแบบนี้ก็เป็นโมเดลของผินตัวตัวค่ะ ที่ว่าได้รับความนิยมและได้รับประสบความสำเร็จ อย่างสูงทีเดียวนะคะ สินค้าแต่ละชิ้นที่ขายในพินตัวตัวมีสองราคานะคะ ราคาหนึ่งก็คือราคาปกติ ส่วนอีกราคาหนึ่งก็คือราคาลดพิเศษสำหรับการซื้อแบบกลุ่ม เป็นการเข้าถึงสินค้าที่ลดราคากับผู้ซื้อ โดยผู้ซื้อคนนั้นต้องหาเพื่อนอย่างน้อยหนึ่งคนนะคะ ที่ต้องการจะเข้าร่วมการซื้อ หรือไม่ก็กดจับคู่กับคนอื่นก็ได้ค่ะ ที่มีความต้องการการซื้อเหมือนกันก็ได้ โดยจะแสดงในระบบการเลือกซื้อแบบกลุ่ม สินค้าบางประเภทนะคะ ซื้อกลุ่ม สามถึงห้า คน ยิ่งคนซื้อเยอะในกลุ่มเดียวกันนะคะ จะได้ของที่ราคาถูกกว่า แต่ถ้าหากเราจ่ายเงินกดซื้อไปแล้ว การซื้อแบบกลุ่มเกิดล้มเหลว ทางแพลตฟอร์มนั้น ก็จะทำการคืนเงินให้อัตโนมัตินะคะ ดังนั้นผู้ใช้ก็เลยมีแรงจูงใจที่จะแบ่งปันใบสั่งซื้อกับเพื่อนๆ ของตัวเองบนเครือข่ายสังคมออนไลน์นั่นเองค่ะ เทรนด์อันสุดท้ายนะคะ เทรนด์รูปแบบที่เจ็ด Social Commerce Social บวกกับ Commerce นะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างโซเชียลมีเดียและแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ อย่างเช่น การขายของได้อย่างมหาศาลของเน็ตไอดอลจีน อย่างหลีเจียฉีและเหวยย่าที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำการขายออนไลน์ในจีน มีซัพพลายเออร์ที่แข็งแกร่ง และมีตลาดผู้ซื้อมหาศาล ที่ต่อมากลายเป็นผู้ซื้อที่ภักดีต่อแบรนด์สินค้า ปัจจุบันคนจีนหลายคนนะคะ เลิกซื้อของออฟไลน์ไปแล้ว โดยสิ้นเชิงทีเดียว โดยหันมาซื้อออนไลน์เป็นส่วนใหญ่กันมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือ เจ็ด เทรนด์ของ อีคอมเมิร์ซ ในประเทศจีน หรือทำให้ตลาดจีนของเราที่เรามองเห็นตอนนี้ที่มันโตขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ เรามาดูการเติบโตของตลาดออนไลน์ของจีน อย่างเห็นภาพได้ภาพกว้างขึ้น เรามาดูนะคะว่าตัวเลขล่าสุดในปี สองพันสิบเก้า เขามีขนาดตลาดออนไลน์ในโลก สิบ อันดับแรก โดยจีนเป็นอันดับหนึ่ง รองด้วยสหรัฐอเมริกา ดังต่อไปนี้นะคะ อันดับหนึ่ง ประเทศจีนค่ะ มูลค่าตลาดออนไลน์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสี่ หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ รองลงมานะคะ อันดับสอง สหรัฐอเมริกา มูลค่าอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดหก หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่สาม ประเทศอังกฤษค่ะ สิบสี่จุดหนึ่งเก้า หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่สี่ ญี่ปุ่น สิบเอ็ดจุดห้าสี่ หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ห้า เกาหลีใต้ สิบจุดสามสี่ หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่หก เยอรมนีค่ะ แปดจุดหนึ่งแปด หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่เจ็ด ฝรั่งเศส หกจุดเก้าสี่ หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่แปด แคนาดา สี่จุดเก้าแปด หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่เก้า อินเดียค่ะ สี่จุดหกศูนย์ หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ และอันดับสุดท้าย อันดับที่สิบ รัสเซียค่ะ ศูนย์จุดสองหก หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ ในบรรดาอันดับประเทศนี้ จะเห็นได้ว่าอินเดียเป็นประเทศที่เติบโตเร็วที่สุดในปี สองพันสิบเก้า เติบโตกว่าปีก่อนในปี สองพันสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเพราะอินเดียยังมีช่องว่างทางเศรษฐกิจที่ยังสูงมากนะคะ การคมนาคมโลจิสติกส์ทั่วประเทศยังไม่เอื้ออำนวยมากนัก แต่ทุกๆด้านกำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนา ถึงกระนั้น อินเดียก็เป็นตลาดออนไลน์ใหญ่ที่น่าจับตามองอย่างมาก เพราะประเทศอินเดียน่าจะมีประชากรแซงหน้าประเทศจีนอีกไม่นานแล้วนะคะ เรามาดูความสำเร็จของตลาดออนไลน์จีนนะคะ ว่ามีกุญแจ สามสิ่งด้วยกันนะคะ ในการควบรวมกันให้เกิดความสำเร็จในตลาดออนไลน์ของจีนได้ สามสิ่งนั้นก็คือ สิ่งที่หนึ่งนะคะ การพัฒนาอย่างรวดเร็วของเมืองรับรอง ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศกำลังมีการใช้จ่ายกำลังเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ สอง ทางเลือกที่มากขึ้นของแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ที่เหมาะกับตลาดหลายกลุ่มคนหลายประเภทด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่สาม เป็นการผลักดันของรัฐบาลกลางและท้องถิ่น โครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์ที่เอื้ออำนวยสนับสนุนให้ประชาชนสร้างสรรค์ธุรกิจได้ค่ะ จะเห็นได้ว่ากุญแจทั้งสามสิ่งนี้ก็เป็นตัวจุดประกาย และความสำเร็จของตลาดออนไลน์จีนให้กลายเป็นอันดับหนึ่งของโลก โดยดูได้จากสถิติในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ที่มีมูลค่าตลาดที่สูงอันดับหนึ่งทีเดียว แซงหน้าสหรัฐอเมริกาไปแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องตลาดอีคอมเมิร์ซของประเทศจีนกำลังเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปจะถูกแซงหรือเปล่า หรือจะครองแชมป์ได้อีกนานแค่ไหน เราก็คงต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะคะ เกี่ยวกับพัฒนาการต่างๆ และแพลตฟอร์มต่างๆที่จะเกิดเพิ่มขึ้นนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ